สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามารู้จักกับโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่โรคแรกกันนะคะ โรคภูมิแพ้นั่นเองค่ะ โรคภูมิแพ้คืออะไร คือโรคที่มีความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน โดยที่ร่างกายจะมีปฏิกิริยาไวต่อสารที่ก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ หรือสารระคายเคือง ต่อไปสาเหตุของโรคภูมิแพ้ค่ะ โรคภูมิแพ้เกิดจากปัจจัยสำคัญสองอย่างนะคะ คือ หนึ่ง กรรมพันธุ์ค่ะ กรณีที่คนในครอบครัวมีประวัติเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ สิ่งหนึ่งที่จะบ่งชี้ว่าบุคคลนั้นมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นภูมิแพ้ได้ง่าย เพราะว่าเป็นโรคที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ค่ะ สาเหตุที่สองนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมค่ะ เป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างมากนะคะ เพราะสารก่อภูมิแพ้ที่เข้าสู่ร่างกายของเราเกิดจากภาวะแวดล้อมทั้งสิ้นค่ะ ซึ่งสามารถเข้าสู่ร่างกายได้หลายทางนะคะ เช่นการหายใจ การรับประทานอาหาร หรือแม้กระทั่งการสัมผัส สารที่ร่างกายได้รับ หรือสัมผัสแล้วจะทำให้เกิดอาการของโรคภูมิแพ้ตามมาค่ะ โรคภูมิแพ้เกิดขึ้นกับระบบใดในร่างกายบ้างคะ ตอบได้เลยค่ะว่าเกิดขึ้นได้หลายระบบเลยนะคะ หนึ่งก็คือระบบทางเดินหายใจค่ะ อาการก็จะมีคัดจมูก น้ำมูกไหล จามไอค่ะ อาการที่รุนแรงนะคะ ก็จะมีแน่นหน้าอก หายใจเสียงหวีด และหอบหืดค่ะ สอง ระบบผิวหนังค่ะ อาการก็จะมีผื่นที่ผิวหนัง เช่นผื่นแพ้ ลมพิษ คันตามผิวหนังค่ะ สาม นะคะ ระบบทางเดินอาหารค่ะ จะมีอาการปวดท้อง อาเจียน ถ่ายเป็นมูกเลือด เลือดออกในทางเดินอาหารค่ะ สี่ ระบบอื่นๆ ที่มักมีอาการรุนแรงนะคะ ผู้ป่วยบางรายมีอาการแพ้มาก อาจมีอาการเกิดขึ้นในทุกระบบ เช่น หอบ ลมพิษ ช็อก หรืออาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต หลังจากการกินอาหารบางชนิด เช่นกุ้ง ถั่วลิสง และอีกหลายๆอย่างนะคะ หรือภายหลังได้รับยาบางอย่าง เช่น เพนิซิลลิน ต่อไปจะเป็นแนวทางการรักษานะคะ ควรหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ และสารระคายเคืองค่ะ เนื่องจากการรักษาที่ดีที่สุดของโรคภูมิแพ้ คือการหลีกเลี่ยงสารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ หากไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ก็จำเป็นต้องใช้ยาเพื่อการรักษาหรือบรรเทาและควบคุมอาการที่เกิดขึ้นค่ะ แนวทางต่อไปนะคะ การใช้ยารักษาค่ะ แพทย์จะวินิจฉัยและจ่ายยาให้ผู้ป่วยอย่างเหมาะสม เพื่อบรรเทาและควบคุมอาการที่จะเกิดขึ้น ผู้ที่มีอาการคัดจมูกมาก อาจจะต้องใช้ยาลดอาการคัดจมูก สำหรับผู้ที่มีอาการเรื้อรัง อาจจะต้องใช้ยาพ่นจมูกค่ะ แนวทางต่อไปนะคะ ก็คือการฉีดวัคซีนรักษาโรคภูมิแพ้ค่ะ การรักษาโรคภูมิแพ้โดยการฉีดวัคซีน สามารถให้ในผู้ใหญ่และเด็กอายุตั้งแต่ ห้า ปีเป็นต้นไปค่ะ แนวทางการป้องกันการเกิดโรคภูมิแพ้ค่ะ หนึ่ง ควรทำความสะอาดร่างกายและสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดอยู่เสมอนะคะ สอง ก็คือควรทำความสะอาดที่อยู่อาศัยเป็นประจำ โดยเฉพาะห้องนอนที่เกิดไรฝุ่นได้ง่าย สาม ควรดูแลรักษาสุขภาพและออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ สี่ ควรพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ แปด ชั่วโมง ห้า ควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หก ควรงดพฤติกรรมที่ส่งผลเสียต่อร่างกาย เช่นการสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด ควรหลีกเลี่ยงสารเคมีที่มีฤทธิ์เป็นกรด เช่นปรอท สเตียรอยด์ค่ะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับโรคโควิด สิบเก้า นะคะ หรือโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ค่ะ โรคโควิด สิบเก้า คืออะไร ดิฉันเชื่อนะคะว่าไม่มีใครไม่รู้จักค่ะ โรคโควิด สิบเก้า หรือโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า เป็นโรคที่เริ่มระบาดในช่วงเดือนธันวาคม ปี สองพันสิบเก้า โดยเกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ซึ่งมีต้นตอการพบเชื้อครั้งแรกที่ตลาดอาหารทะเลในเมืองอู่ฮั่น ประเทศจีน และแพร่ระบาดสู่ประเทศอื่นๆอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งมีการพบผู้ติดเชื้อในเกือบทุกประเทศทั่วโลกค่ะ สาเหตุของการเกิดเชื้อนะคะ จากการศึกษาสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสชนิดนี้ นักวิจัยพบว่ามีนิวคลีโอไทด์คล้ายกับเชื้อที่พบจากค้างคาวในประเทศจีน จึงทำให้เกิดการสันนิษฐานว่าต้นกำเนิดของเชื้อไวรัสชนิดนี้มาจากไวรัสที่พบในค้างคาว และเกิดการกลายพันธุ์จนสามารถแพร่จากสัตว์มาสู่คนได้ และสามารถนำไปสู่การติดเชื้อจากคนสู่คนได้ในที่สุดค่ะ แนวทางการติดเชื้อนะคะ เชื้อโควิด สิบเก้า สามารถติดต่อได้จากการรับละอองฝอยจากระบบทางเดินหายใจของผู้ป่วย เช่นการไอจามรดกัน รวมถึงการสัมผัสกับสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อ เช่นการสัมผัสน้ำลาย น้ำมูก เสมหะ สัมผัสเชื้อที่อยู่บนผิวของสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ และเชื้อในอากาศ ผ่านการรับเชื้อทางตา จมูก และปากค่ะ แนวทางป้องกันการติดเชื้อนะคะ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดและสัมผัสผู้ติดเชื้อค่ะ สอง หลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยง และพื้นที่ที่มีการรวมกลุ่ม โดยเฉพาะพื้นที่ที่ไม่มีอากาศถ่ายเทนะคะ สาม สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อเดินทางไปพื้นที่สาธารณะ และมีการรวมกลุ่มค่ะ สี่ ล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ทุกครั้งหลังสัมผัสวัตถุในพื้นที่สาธารณะค่ะ ห้า หลีกเลี่ยงการเอามือสัมผัสใบหน้า ปาก เพื่อลดการนำเชื้อเข้าร่างกายค่ะ หก รับประทานอาหารที่ปรุงสุกนะคะ และ เจ็ด หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารร่วมกัน เช่นการใช้ช้อนร่วมกัน การดื่มน้ำจากแก้วเดียวกัน อย่างนี้ไม่ได้นะคะ สาระดีๆ แบบนี้ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในสถานการณ์ปัจจุบันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ